realme C ยี่สิบห้า สมาร์ทโฟนที่ได้รับการการันตีเรื่องคุณภาพ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน แบต หกพัน มิลลิแอมป์วันนี้มี Promotion ดีๆมาบอก เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ ก่อนหน้านี้นะครับเรามีคลิป Promotion เด็ดจาก realme C ยี่สิบเอ็ด ได้ดูกันไปแล้วใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ผมมาอีกหนึ่งรุ่นครับของ realme นี่คือ realme C ยี่สิบห้า ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนระดับราคา ห้าพัน กว่าบาท ที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงไปทั้งวงการว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ สุดยอดกับการจัดสเปค ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วแบตเตอรี่ให้มาเยอะถึง หกพัน มิลลิแอมป์ต้องใช้คำว่าแบตเตอรี่ยักษ์เลยทีเดียว <laughs> ให้มาจุใจจริงๆ ในสเปคขนาดนี้ราคา ห้าพัน กว่าบาท เรียกว่าสุดคุ้มแล้วนะครับ แต่มาเจอกับ Promotion ในช่วงนี้เข้าไป ยิ่งคุ้มขึ้นไปอีก ยิ่งน่าซื้อเข้าไปอีก ก่อนที่จะไปดู Promotion นะครับ ผมอยากให้คุณรู้จักจุดเด่นของ realme C ยี่สิบห้า กันก่อน ผู้ใช้ realme ทุกท่าน คุณจะมั่นใจได้อย่างแน่นอนว่าสมาร์ทโฟน realme ที่คุณซื้อมาใช้นั้น จะใช้งานได้อย่างทนทาน ยาวนานหลายปีอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาได้รับการรับรองมาตรฐานจาก ที ยู วี Rheinland ประเทศเยอรมันนะครับ ให้เป็นสมาร์ทโฟน High Reliability คำว่า High Reliability เนี่ยแปลว่ามีมาตรฐานการผลิตสูงเชื่อถือได้ แบตเตอรี่ขนาดยักษ์นี่คือแบตขนาด หกพัน มิลลิแอมป์ครับคุณผู้ชม ใช้งาน สอง วันนี่ยังเป็นเรื่องธรรมดาไปนะครับ บางคนเนี่ยผมว่าใช้งานได้ สาม วันสบายๆเลย เขาทดสอบในห้องแลบของ realme นะครับ ตัวนี้สามารถ standby ได้นานถึง สี่สิบเจ็ด วัน เดือนครึ่งเลยนะนั่น ใครชอบแบตอึดๆ รุ่นนี้เลย มาดูสเปค รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เจ็ดสิบ นี่คือชิปเซ็ตระดับ gaming ขนาด สิบสอง นาโนเมตร ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วแรงนี่หายห่วงเลยนะครับ เป็นชิปเซ็ต gaming เล่นเกมได้สบายมาก ชิปเซ็ตตัวนี้ทำ AnTuTu ได้ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คะแนน ดีไซน์แบบ Geometric Art รุ่นนี้นะครับ ฝาหลังใช้เครื่องแกะสลักเรเดียมนะครับ แกะสลักเป็นเส้นเล็กๆ เพื่อสร้างเอฟเฟกต์สะท้อนบนฝาหลังที่สวยงามแบบนี้ และช่วยป้องกันรอยนิ้วมืออีกด้วย เขามี สอง สีให้เลือกครับ Water Gray และ Water Blue กล้องหลัง สาม เลนส์ในระดับราคาเดียวกันนี้นะครับ รุ่นนี้ให้กล้องมาดีที่สุดเลย นั่นคือกล้องหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพคมชัดสีสวยสดใส เลนส์ตัวที่ สอง คือ macro lens โฟกัสระยะใกล้สุด สี่ เซนติเมตร และเลนส์ขาวดำ Black and White ไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ พร้อมระบบ เอ ไอ Beautification ช่วยให้เซลฟี่ได้สวย โฟกัสรวดเร็วและแม่นยำ และยังซูมได้ถึง ห้า เท่า หน้าจอใหญ่ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ดูติ่งด้านบนสิครับ เป็นติ่งแบบ mini drop นะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กมาก ๆ เลย แล้วอัตราส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบต่อ เก้า ครับ เพื่อการรับชมความบันเทิงที่กว้างมากยิ่งขึ้น realme C ยี่สิบห้า นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เขามี Promotion พิเศษกับ สอง ค่ายมือถือ ais และ dtac เปิดแพ็คเปิดโปร แล้วราคาเร้าใจมาก ๆ ไปดูกันเลย ถ้าหากคุณซื้อกับ dtac เปิดแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ราคาเครื่องจะเริ่มต้นเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีค่าจ่ายล่วงหน้า หนึ่งพัน บาท รวมเป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะซื้อกับ ais เปิดแพ็กเกจรายเดือน สี่ร้อย บาทต่อเดือน ราคาเครื่องจะเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท ถูกมาก ๆ มีค่าจ่ายล่วงหน้า สามพันหกร้อย บาท รวมเป็นเงินที่ต้องจ่าย สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ Promotion เด็ด ๆ แบบนี้มีถึงแค่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะพวกเรา ของดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ